สวัสดีครับพบกับตัว Trading Tool EA นะครับ ตัวนี้เป็น EA ที่ออกแบบมาเพื่อช่วยงานเทรดมือโดยเฉพาะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถกันเลยนะครับ ตัวนี้จะลองเทรดที่ EUR USD นะครับ ที่ Time Frame M30 นะครับ ตัวนี้ลองรองรับการทำงานทุก Time Frame นะครับ ก่อนอื่นเรา จะลองเข้า Order Buy นะครับ ก็ใส่ค่า lot size นะครับ เดี๋ยวผมจะลองตั้ง Stop Loss ที่ ประมาณ 400 จุด นะครับ ประมาณ 370 จุดนะครับ จากจุดนี้ 375 จุดแล้วกันนะครับ เดี๋ยวลองดู ออเดอร์นี้ผมจะยอมเสีย ถ้าผิดพลาดนะครับ ยอมเสีย 4 เหรียญสมมุตินะครับ 4 เหรียญหารด้วย 375 จุดที่เป็นค่า stop loss นะครับ ก็จะเปิด lot size เท่ากับ 0.01 นะครับ ตัวนี้ก็คือหมายความว่าถ้าวิ่งชนที่วิ่ง ชน stop loss ที่ 375 จุดก็จะเสียไป 4 เหรียญนะครับ เป็นการคำนวณค่าจำกัดความเสี่ยงง่ายๆนะครับ โดยใช้ค่า stop loss เป็นตัวกำหนด แล้วก็เพื่อจะเปิด lot size ได้ตามนี้นะครับ เพื่อจะไม่ป้องกันไม่ให้เกิด overtrade นะครับ ทีนี้เราก็จะใส่ 0.01 โอเคนะครับ ทีนี้ผมจะลองเข้า order buy นะครับ ลองดู ครับเรียบร้อยครับ order buy ปรากฏขึ้นมานะครับ แล้วก็ค่า stop loss ก็จะ อันนี้เป็นค่า stop ที่ทางระบบได้ออกแบบไว้ ให้นะครับท่านสามารถปรับเปลี่ยนได้ เพราะว่าได้ ตั้งค่า stop loss ไว้ที่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ อัตรา risk and reward ไว้ที่ 1 ต่อ 2 นะครับ ตัวนี้ เป็นค่าที่กำหนดไว้ แล้วก็ระบบจะทำงานคำนวณ ตัว stop loss ให้ คร่าวๆนะครับ แล้วก็มีค่า ตัว take profit ไว้นะครับ เป็น 2 เท่าก็คือเมื่อคู่ระบบตั้งค่า RR ไว้2ต่อ1ฉะนั้นเมื่อ stop loss เท่านี้นะครับ ค่า TP ก็จะเป็น 2 เท่าของระยะ stop loss นะครับ จากนั้นท่านก็เลื่อนนะครับ เลื่อนให้ความเหมาะสมเอาเองนะครับ ก็จะปรับเปลี่ยน ได้ตามต้องการนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้กรณีนี้นะครับ ตอนนี้ออเดอร์เราติดลบ 0.2 นะครับ เดี๋ยวเราจะลองปิดออเดอร์นี้นะครับ ก็คือสามารถที่จะ close all order ก็คือออเดอร์ที่เปิดไว้ทั้ง buy และทั้ง sell จะถูกปิดนะครับ เดี๋ยวผมเปิด sell อีกออเดอร์หนึ่งแล้วกันจะได้เห็นการปิด นะครับ ตอนนี้เราจะได้ออเดอร์ sell มาอีกออเดอร์หนึ่งนะครับ มันก็จะมี 2 ออเดอร์คือ sell กับ buy นะครับ ก็ค่า TP ของ sell ก็อยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับออเดอร์ ที่ sell คือออเดอร์ที่1 857 นะครับ ลงท้าย ครับเราก็ นะครับ ก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ทั้งหมด ตอนนี้เรามี2ออเดอร์นะครับเราก็เดี๋ยวจะต้องทำการปิด close all ก็คือจะปิดทั้งหมดเลย แต่ถ้า close sell ก็คือปิดเฉพาะ sell order ที่มีอยู่ ส่วน buy order ก็จะค้างไว้ ถ้า close buy ก็จะปิดเฉพาะ buy ไม่เกี่ยวกับ sell ถ้า close all ก็คือ close ทั้งหมดที่ออเดอร์ที่ถูกเปิดไว้นะครับ ถ้า close all pending ก็คือมันมี pending order ตัวไหนที่เราเปิดไว้ มันก็จะ close เฉพาะ pending order order ปกติจะไม่ถูก close นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เรามี order sell ที่ เป็นบวกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปิดเฉพาะ order buy ให้ดูนะครับ close buy order นะครับ ตรงนี้นะครับ order buy ก็จะถูกปิดไปเหลือเฉพาะ order sell อย่างเดียว นะครับ ก็อันนี้ก็คือข้อดีของ EA ตัวนี้ที่สามารถเปิดปิดแล้วตั้งค่า take profit stop loss ให้กับเราเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราจะลองนะครับ เดี๋ยวลองมาดูคู่นี้นะครับ คู่ UJ นะครับ ที่ time frame อันนี้ time frame 1 นาทีนะครับ อันนี้ค่า ตัว ค่า spread มันจะกว้างหน่อยถ้า time frame 1 นาที เดี๋ยวจะลอง time frame ที่ 1 ชั่วโมงนะครับ 1 ชั่วโมง ผมจะทำการเปิด hedging order นะครับ ก็คือเปิด hedging ตรงนี้ก็คือจะเปิด buy sell พร้อมกันทั้ง 2 order ในเวลาเดียวกัน แล้วก็ตั้งค่า stop loss กับ take profit ให้โดยอัตโนมัตินะครับ ครับ ก็ order hedging ก็จะถูกเปิดขึ้นมานะครับ ดู จะเห็นว่า order ของ UJ นะครับ จะมีทั้ง buy ทั้ง sell นะครับ เปิดขึ้นมาทันที แล้วก็ ก็จะมี stop loss take profit อยู่ข้างบนนะครับลองดูเดี๋ยวปิด นี้ก่อน นะครับ จะเห็น เดี๋ยวผมปิด order sell ก่อนจะลายตานะครับ order sell sell ต้องปิดตรงนี้เลย เพราะว่าถ้าเราไปปิด sell ที่ตรงนี้นะครับ มันก็จะปิด sell ของ hedging เมื่อครู่ด้วย ครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราจะเห็นว่ามีตัว ออเดอร์ที่ถูกเปิดโดยระบบ hedging ก็คือมี buy กับ sell นะครับ อยู่ทั้งสองฝั่งนะครับ ถ้าฝั่งไหนมีกำไรขึ้นมาก็ ทิศทางแน่ชัดว่าจะไปที่ทางด้านไหนด้านหนึ่งที่ชัดเจนก็ทำการปิดออเดอร์ที่ติดลบนะครับ ลักษณะนี้ก็คือเป็นการใช้งานแบบ hedging order ซึ่ง เป็นสไตล์ของการเทรดอีกแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปิด close all order เลยนะครับ ตัวนี้ close all order order ทั้งหมดก็จะถูกปิดทันทีไม่เหลือแล้วนะครับ แล้วก็ยังสามารถวางตัว pending order ได้นะครับ 0.01 นะครับ เราจะ pending order จะวางค่าระยะห่างจากจุดราคาปัจจุบันนะครับ ก็คือราคาตรงนี้นะครับ ตั้งระยะห่างจะเปิดคู่ GU ดีกว่าจะเห็นชัดเจนกว่านะครับ เพราะว่าคู่ UJ ขึ้นไปสูงแล้ว นะครับ เราก็จะเปิดจากจุดนี้นะครับ คือราคาปัจจุบันนะอยู่ตรงเส้นสีเทานี้นะครับ บวกไป 500 หรือว่าลบไป 500 แล้วแต่ว่าจะเปิด pending เป็น sell หรือ buy นะครับ ผมจะเปิดเป็น pending ที่เป็น ตัว buy stop ก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือเป็น buy ก็จะห่างบวกขึ้นมา 500 จุดตามนี้นะครับ ตอนนี้ออเดอร์ของ buy stop ก็จะ โผล่ขึ้นมานะครับ buy stop อยู่ตรงนี้นะครับ 0.01 ถ้าเราวัดจากตรงนี้ก็มาประมาณ 500 จุดนะครับ นี่ไงฮะ ประมาณนี้บวกค่า spread ก็อยู่เมื่อกี้มันอยู่ประมาณนี้ที่ ก็ประมาณ 500 จุดนะครับ ตามค่าที่เราใส่ distance ไว้นะครับ ก็คือเป็น buy stop นะครับ ถ้า close pending order เราก็สามารถสั่ง close ได้นะครับ pending order ตัวนี้จะถูก close ออกไปนะครับ ส่วน buy limit นะครับ ก็คือก็จะ ลบลงมาตรงนี้ 500 จุดนะครับ เป็น buy limit ลองดูนะครับ ตรงนี้นะครับ buy limit โผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ห่างจากจุดราคาโดยประมาณ 500 จุดนะครับ ตรงนี้ก็มันก็ลงมาถึงชนก็จะ buy ขึ้นไปนะครับ แล้วก็มี sell stop นะครับ ลองดู sell stop ก็จะคือจะเปิดห่างลงมา 500 จุด แล้วก็เปิด sell stop ผมเอาเป็น 300 จุดแล้วกันนะครับ จะได้ดูใกล้ขึ้น sell stop นะครับ นี่ก็คือห่างจากจุดราคาตรงนี้มา 300 จุดนะครับ ตรงนี้ ประมาณนะครับ นี่ sell stop นะครับ ตรงนี้เป็น sell stop แล้ว นะครับ ทีนี้เปิด sell limit ซ้ำไปเลยก็ได้ครับ sell limit ครับ ก็จะมี sell limit อยู่ตรงนี้นะครับ ขึ้นมานะครับ ห่างมาจากราคานี้ 300 จุด นะครับ เป็น sell limit ตอนนี้เราก็จะมี2ออเดอร์ก็คือ sell stop sell limit เรียบร้อย สมมติว่าเราจะลองเปิด ออเดอร์ buy ซ้ำไปอีกตัวหนึ่งเป็นเปิดออเดอร์ไปเลย ตัวนี้ก็คือ buy ที่เราเปิดเมื่อครู่ตัวนี้นะครับ เป็น buy ซ้ำตัวนี้มี ออเดอร์ buy จะอยู่ที่ออเดอร์53นะครับ053 053 ก็จะมีค่า stop loss take profit 053 ก็อยู่ตรงนี้ครับข้างบน ตัวนี้เป็น take profit ของ 053 นะครับ stop loss ตรง 053 อยู่ตรงนี้นะครับ ระบบจะใส่ ค่าให้อัตโนมัติทุกอย่างทำให้ท่านสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น คราวนี้เราจะลองปิด สั่งปิด close all pending นะครับ ดูว่าจะมีผลกระทบต่อ order buy ที่เราเปิดไว้หรือไม่นะครับ เรียบร้อยครับ ก็ปิด ตัว pending order ทั้งหมดก็เหลือตัว order buy ที่เราเปิดไว้ตัวเดียวนะครับ ตัวนี้ก็คือ เป็น เครื่องมือช่วยงานในการเทรดให้สะดวก แล้วก็รวดเร็วมากขึ้นนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องการตั้งค่า stop loss take profit นะครับ จะตั้ง auto ให้ท่านก่อนแล้วท่านค่อยขยับเลื่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็หวังว่า คงจะ มีประโยชน์ กับท่านนะครับสำหรับเครื่องมือที่เป็น EA Trading Tool Trading Tool EA ตัวนี้นะครับ ก็เป็นรีวิวเฉพาะกิจนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำตัวคู่มือการใช้งานที่เป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบพระคุณครับที่ติดตามชมถึงตรงนี้ครับ สวัสดีครับ